เอาล่ะเอาล่ะสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับ แอป Bitcoin Mining Miner NFT ก่อนเลยในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับแอปฟรีที่ทุกคนสามารถหาเหรียญชาโตชิได้วันนี้มาอัปเดตในเรื่องของเกมแล้วก็ในการถอนกันนะเพื่อนๆนะก็สำหรับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมได้ทำการซื้อกำลังขุดไปเพื่อนๆก็ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับตอนนี้ก็มันก็ปล่อยขุดไปเรื่อยๆนะผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเลยนะเพื่อนๆนะก็สำหรับในการคำนวณเนี่ยผมดูแล้วมันไม่มีระยะเวลานะเพื่อนๆนะแต่จริงๆมันก็เอ่อถ้าไม่มีระยะเวลาเนี่ยก็ก็ดีเลย <laughs> ปล่อยขุดยาวๆนะครับเอ่อในเรื่องของพวกเว็บพวกเนี้ยนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆว่าเล่นฟรีจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราลงทุนเนี่ยมันคืนทุนนานนะครับเราเอาเงินที่เราลงทุนน่ะไปซื้อเหรียญโดยตรงอ่ะจะได้เออจะดีกว่าเพราะเราได้เหรียญทันทีเลยใช่ปะแต่เราเอามาซื้อในเรื่องของเครื่องขุดเนี่ยมันก็เลยผมก็เลยไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะก็ตอนนี้นะครับในเรื่องของเครื่องขุดหรือว่ากำลังขุดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอ่อเข้าไปเช็คได้นะครับในเรื่องของตัวเอ่อเครื่องขุดของมันเองเลยนะก็ตรงนี้นะครับเนี่ยเราสามารถมาดูได้นี่ผมมีอยู่เครื่องนึงแล้วก็มีฟรีนะครับเอ่อเกมมันอัปเดตใหม่นะครับมันก็ทำเป็นเครื่องขึ้นมาใหม่นะตรงนี้ก็ถือว่าเปลี่ยน ยู ไอ ใหม่นะครับแล้วก็ชื่อนี่ผมผมว่ามันมีคำว่า เอ็น เอฟ ที ข้างหลังนี้ผมไม่คุ้นเลยนะว่าตอนแรกมันมีหรือไม่มีนะครับต้องย้อนกลับไปดู อ่ะโอเคนะครับก็ในเรื่องของการถอนเหมือนเดิมเลยนะครับใช้ตัวของ Wallet of Satoshi นะเพื่อนๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าทุกคนน่าจะมีเอ่อเออน่าจะใช้เป็นแล้วนะครับเพราะว่าคนที่มาเล่นใหม่ๆเนี่ยยังใช้กระเป๋าอะไรไม่เป็นแล้วก็ยังถอนไม่เป็นนะผมก็แนะนำให้เพื่อนๆลองฝึกนะครับถ้าใครไม่เป็นเลยอ่ะลองฝึกเอ่อลองฝึกทำนู่นทำนี่ดูนะครับมันก็จะง่ายนะเพราะว่าบางอย่างไอตัวของ Wallet of Satoshi ถ้าเพื่อนๆไปดูใน YouTube ไปดูใน YouTube จริงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีคนสอนเท่าไหร่นะครับรายละเอียดอะไรเงี้ยนะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ล็อกอินนะครับมันก็ยังถอนอ่าเข้าในเรื่องของตัวกระเป๋าได้ปกติเลยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถอนกันเลยนะครับก็เลือกเป็น Lightning นะครับแล้วก็ เลือกเป็นสุดท้ายนะครับอ่ากด All เลยนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับสองร้อยยี่สิบสาม Satoshi นะเราก็นะครับมาตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่นะครับเป็น Satoshi เข้าไปสองร้อยยี่สิบสาม ตรงนี้ก็คลิกนะครับที่ว่างๆนะตรงนี้รอสักนิดนึงก็ได้นะครับเออรอให้มันโหลดโค้ดใหม่นะครับแล้วก็ Copy มา แล้วก็มาใส่ ปั๊บเข้าไปนะครับสองร้อยยี่สิบสาม กดถอนเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะกดสีฟ้านะครับแล้วก็กลับไปตรงนี้ก็ถามว่ารอนานไหมนะครับเพื่อนๆจริงๆมันไม่รอไม่นานนะประมาณหนึ่งถึงสองนาทีนะครับถ้านานกว่านั้นหรือว่ามันเกิดการ reject เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็รอถอนวันต่อไปนะในเรื่องของเอ่อท่อส่งนะครับตัวของ Lightning อ่ะมันอาจจะเต็มพอดีนะครับเออถ้าใครที่อยากจะศึกษาตัวของ Bitcoin Lightning เพิ่มเติมก็ลองไปดูใน YouTube ได้ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันถอนไม่ได้นะในช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าเออทำไมมันถอนไม่ได้คิดว่าไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็พอกลับมาถอนใหม่ก็ถอนได้เช่นเช่นเดิมนะครับโอเคเข้าเรียบร้อยแล้วไม่ถึงเลยนะครับสองร้อยยี่สิบสามนะตอนนี้ก็สี่ สี่ร้อยห้าสิบนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเว็บหนึ่งที่ฟาร์มซาโตชิได้ดีนะครับสำหรับสายฟรีนะแต่สำหรับใครที่จะเติมซื้อนะครับอันนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆว่ายอมรับความเสี่ยงกันได้ก็เติมนะครับแต่ผมแนะนำว่าดูฟรีเถอะถ้าเพื่อนๆขี้เกียจจริงๆนะครับให้เข้ามาเอาแค่ สามจุดห้า ก็ได้นะเออ สามจุดห้า นะครับเพราะว่าผมว่ามาดูเอ่อโฆษณา สามสิบห้า เนี่ยผมว่า เหนื่อยตาย <laughs> นะครับเหนื่อยตายเลยต้องมานั่งดูนะสามสิบห้าอันใช่ไหมนะครับแต่ถ้าใครที่แบบโอ้ซีเรียสในเรื่องของกำลังขุดที่อยากจะได้ให้มันแรงขึ้นหรือว่าให้มันได้สองวันถอนสองวันถอนเนี่ยนะครับก็ต้องเอ่อดูให้หมดนะแนะนำว่าแบบเอ่อเล่นหลายจอได้นะครับแล้วก็เปิดแล้วเราก็กดๆนะแต่ผมลองจับเวลาในการที่ดูโฆษณาแล้วอ่ะมันใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยอะครับอืมทั้งหมดสิบจอนะครับแต่ก็ผมต้องบอกว่าผมกดบ้างไม่กดบ้างนะไม่ถึงเข้าเกมบ้างไม่เข้าเกมบ้างอะครับ อืมตรงนี้เลยเนี่ยเราก็กดเข้าไปดู ปั๊บอ่าโอเคปั๊บอ่าลองดูนะ เนี่ยนะครับมันก็จะได้มันจะมีเวลาลดคูลดาวน์นะครับอ่ากดไป ปั๊บโอเคนะครับเห็นไหม นี่นะครับแล้วก็รอ โฆษณามันขึ้นนะครับ แล้วก็ดูไป ดูโฆษณาไปนะครับนี่แค่นี้เลยกัน ดูไปนะครับกำลังขุดเราก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้มันก็จะได้เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราเล่นในมูมูเนี่ยมันจะรีตอนตอนเที่ยงนะเพื่อนๆนะแต่ก็จริงๆมันก็จะ ตามตัวของเงื่อนไข ในเรื่องของเอ่อเกมนั่นแหละนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Bitcoin Mining ก็สำหรับใครชอบก็ลองดูนะครับมันก็ยังถอนได้รวดเร็วเหมือนเดิมนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆยังถอนได้อยู่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า